เขาพนมมือไหว้พระด้วยความเคารพ แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะอะไรหรือโยม หลวงพ่อมั่นกล่าวเสียงเรียบ เพราะที่นี่มันไม่ใช่ที่ของคนเป็น คณะพระหันมามองหน้ากัน พระสมชายรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล พระมหาธีรชัยแม้จะเป็นพนักวิชาการ ที่ไม่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์มากนัก แต่ก็สงสัยไม่ได้ว่าคำพูดของชายชรามีที่มาจากอะไร โยมหมายความว่าอย่างไร หลวงพ่อมั่นถามต่อ ชายชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า ถ้าชื่อเม้งเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ หมู่บ้านของเราถูกบางสิ่งคอยหลอกหลอนมาหลายสิบปีแล้ว ทุกคืนมันจะมา มันเอาชีวิตคนไปทีละคน และที่เลวร้ายที่สุดคือ พวกที่มันเลือก มักจะเป็นคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระจันทร์ที่เงียบมาตลอด เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของสถานที่นี้ มันมีบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่กลับกดดันพวกท่านอยู่ พระสมชายอดไม่ได้ที่จะถาม โยมกำลังพูดถึงวิญญาณงั้นหรือ ตาเม้งเงยหน้าขึ้นมาช้า